ฮือฮาลูกหลานแห่เรียนจบคว้าปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก สามสิบสาม คน ติดป้ายเป็นเกียรติ คนแชร์จนเป็นไวรัลข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ของต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ เมื่อหมู่บ้านเล็กๆทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน กลายเป็นที่รู้จักในชื่อ หมู่บ้านด็อกเตอร์ หลังลูกหลานรวมแล้วกว่า สามสิบสาม คน คว้าปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยคลิปเผยให้เห็นพิธีมอบทุนการศึกษาอย่างยิ่งใหญ่ ที่ศาลบรรพบุรุษประจำตระกูล ในหมู่บ้านผิงเต้า เมืองหนานอัน มณฑลฟูเจียน โดยพิธีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง และได้รับการสนับสนุนจากกองทุนการศึกษาตระกูลกัว เนื่องจากคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ใช้นามสกุลกัว ปีนี้มีนักเรียนหนึ่งคนที่สอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยชิงหัว นักศึกษาปริญญาโท สิบห้า คน และนักศึกษาปริญญาตรีอีก สี่สิบหก คน ที่กำลังจะเข้าเรียนในเดือนกันยายน ซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้ที่จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยชิงหัว มหาวิทยาลัยฮ่องกง มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และมหาวิทยาลัยคอร์เนล รวม สามสิบสาม คน ในพิธีนักเรียนที่ได้รับรางวัล สวมผ้าพาดบ่าแดง พร้อมตัวอักษรจีนคำว่าเกียรติแห่งบรรพบุรุษ พวกเขาถูกบันทึกภาพขณะถือรูป กราบไหว้ต่อหน้าแผ่นป้ายบรรพชน เพื่อแสดงความกตัญญูต่อรากเหง้า กองทุนมอบทุนรวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หยวนหรือราว เก้าจุดแปด แสนบาท โดยทุนสูงสุดอยู่ที่ แปดพัน หยวนหรือราว สามหมื่นหกพัน บาทต่อคน ขณะเดียวกันรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกทั้งหมด รวมชื่อสถาบันที่เรียนจบ ก็ถูกจารึกบนป้ายผ้าแดง และแขวนโชว์เด่นที่อาคารหลักของหมู่บ้าน ทั้งนี้หมู่บ้านเผิงเต้ามีประชากรราว หกพัน คน ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาห่างไกล อดีตเคยเผชิญกับความยากจน เพราะดินที่ทำกินมีจำกัด ทำให้คนในหมู่บ้านหันมาให้ความสำคัญกับการศึกษาสืบต่อกันมาหลายรุ่น โดยหวังว่ารางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนรักบ้านเกิด รักประเทศชาติ ทำความดี และขยันเรียน อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ทำให้ชาวเน็ตหลายคนกล่าวชื่นชม บางคนเชื่อว่าความสำเร็จนี้มาจากฮวงจุ้ยดี โดยมองว่าเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันอยากย้ายไปอยู่ที่นั่นพร้อมลูกด้วยเลย ขณะที่อีกหลายเสียงบอกว่าเกิดจากบรรยากาศสนับสนุนซึ่งกันและกันในหมู่บ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ